แม่ ขอตังค์ไปโรงเรียนหน่อยจ่ายค่าประกันด้วยนะ
เอาเท่าไหร่ล่ะลูก
เออเอามาก่อน500
ใช้ประหยัดประหยัดนะลูก
อีก2 อาทิตย์เราก็ต้องเอาไปจ่ายค่าบ้านเขา
โอเคแม่
เฮ้ยต้นตังค์นายเยอะจังวะ
เอางี้ดีกว่า เอาเงินเนี่ยไปปั่นสล็อต ได้เยอะกว่านี้แน่นอนเชื่อเรา
ไม่ได้ว่ะแม่เงินมาจ่ายค่าประกัน
พูดต่อเลย
เฮ้ยเชื่อเราดีเล่นแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ได้คืนหรอก
เชื่อใจพวกเราได้เยอะกว่านี้แน่นอน
ไม่ได้ก็ไม่ได้สิวะ
เฮ้
แตกแตกแตกเห็นไหมเราบอกแล้วว่ามันได้อะ
ทีนี้เชื่อเราหรือยังล่ะ
เอาอีกเอาอีกเอาอีก
อย่าไปเลยเพื่อน
อย่าเลย
ไม่ได้แล้วเนี่ย
อ้าวต้นกลับมาแล้วเหรอลูก จ่ายค่าประกันหรือยังล่ะ
จะจ่ายแล้วแม่
จ่ายจริงปะเนี่ย
บอกว่าจ่ายก็จ่ายดิ
เฮ้ยต้นรีบหน่อยดีเดี๋ยวครูมาเห็น
เออเร็วๆที่ต้น
กระเป๋ามากระเป๋ามา เฮ้ยไอ้ต้นเป็นไรเปล่าวะ
เจ็บตรงไหนบ้างลูก แล้วประกันที่โรงเรียนเขาว่ายังไงบ้างล่ะ
ผมขอโทษครับแม่
ครั้งหน้าเอาใหม่ก็ได้เพื่อนไม่เป็นไรหรอก
เป็นยังไงบ้างต้นเจ็บมากไหม
ไม่เป็นไรมากครับพี่
ครูคะแล้วประกันที่โรงเรียนเขาจะดูแลยังไงบ้างคะ จ่ายจริงปะเนี่ย งั้นหนูจ่ายให้เองค่ะ
ประกันภัยอุบัติเหตุสำหรับนักเรียนและนักศึกษา กรณีที่ 1 เสียชีวิตทุพพลภาพสูญเสียอวัยวะจากอุบัติเหตุไม่เกิน 100,000 บาท กรณีที่ 2 เสียชีวิตทุพพลภาพสูญเสียอวัยวะจากการฆาตกรรมหรือขับขี่ซ้อนท้ายโดยสารรถจักรยานยนต์ไม่เกิน 50,000 บาท กรณีที่ 3 ค่าปลงศพการเสียชีวิตจากโรคภัยไข้เจ็บไม่เกิน 10,000 บาท กรณีที่ 4 ค่ารักษาพยาบาลต่ออุบัติเหตุแต่ละครั้งไม่เกิน 10,000 บาท หรือเงื่อนไขเป็นไปตามกรมธรรม์ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่สายด่วนคปภ1186 ค่ะ